อาขยานบทหลักชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วิชาเหมือนสินค้า วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภา อันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวา เป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัญชาใส เป็นเสบียง สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดเล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกองแก้ว ส่องดูแถว แนวหินผา เจ้าจงเอา ตา เป็นลาตา ฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คร้านการวิชา